ร้อยนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้ว อยู่ หมายตอนนี้มัน ใบไม้ค่อนข้างเยอะนะครับผมตีปุ๊บผมก็เคาะๆเบาๆนะครับ ตีตามมุมตามซอกตามหลืบนะที่มันมีสิ่ง พวกกิ่งไม้ใบหญ้า ปกคลุมหน่อยนะครับ ค่อยๆเคาะ นี่ไงโดน <laughs> ตัวเล็กนะครับ ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวนะครับในการมา หมายประจำผมนะครับตอนนี้น้ำแห้งนะครับสำหรับใครที่หาหมายปลาช่อน หมายนี้ผมว่าน่าลุ้นเลยนะครับ
Let's see.
เรียบร้อยนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้ว อยู่ เหยื่อ USA นะครับโอ้โห ผมว่าน่าจะเป็นช่อนนะ โอ้โหไซโลอุ้ยไม่ถึง ไซส์สักประมาณ เมื่อกี้ผมเห็นมันไล่กัดลูกปลาใต้ซุ้มนี่นะครับ แสดงว่ามันขยับออกมาข้างนอกนี่นะผมว่าน่าจะตัวนี้นะ วัดเต็มๆเลยนะครับผม เปิดหัวได้ดีนะครับ สวยงาม ครับก็สวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ Supermax Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาหมายประจำผมนะแถวบ้านแรงนะครับจังหวัดระยองนะครับผม นี่ประเดิมกันด้วย ปลาช่อนไซส์สวยนะนี่นะครับ โอ้แน่นๆแล้วอวบๆนะนานๆจะเจอทีนะครับปลาช่อนที่เข้ามาแสดงว่าปลาชะโดน่าจะ ผมว่ามันน่าจะ หายหมดแล้วนะ เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วนะครับผมหมายนี้ อุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้ก็เป็น นี่ครับรอก ไดว่ามอแดนนะครับรอบ7นะครับ คันเป็นคัน jackall นะครับ jackall 8-16 6 ฟุต 10นะครับค่อนข้างยาวนะครับมีตัวเดียวนะครับตอนนี้หมดแล้วนะครับ spool เป็น spool เรนะครับผม spool เรถ้วยตายนะครับที่ผมได้โมเอาไว้นะครับถือว่าตีเหยื่อเบาๆได้ดีนะครับ เหยื่อที่โดนวันนี้เป็นในเหยื่อ USA อะไรสักอย่างนี่ครับเป็นตีนเตะนะ ตัวเล็กนะผม หมายตอนนี้มัน ใบไม้ค่อนข้างเยอะนะครับผมตีปุ๊บผมก็เคาะเบาๆนะครับ กัดทีแรกกัดผิดนะแล้วก็มันวนมาซ้ำอีกรอบนะมันตามมาซ้ำอีกรอบนะครับก็ส่งสายนิดนึงนะ พอสายวิ่งก็สับเลยนะครับผม โอเคมาแล้วนะครับแต้มแรกสำหรับปลาช่อนไซส์สวยนะครับหมายบ้านแรกนะครับโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับว่าจะเจอ อีกสักตัวสองตัวหรือเปล่านะไป นั่นใต้นั้นใต้นั้นเจอละเจอละ เราต้องทอยเหยื่อให้มัน ผมทอยไม่ขึ้นฝั่งนะเสียของเลยนะ สวย โอ้ยนี่ไงกัดเลยนะครับ กัดเลย อุ้ยหลุดไม่เข้าโอ้โห ไหนล่ะ โอ้โหเสียดายเลย นี่ครับลงน้ำปุ๊บกัดเลยนะครับ จบแล้วอุตส่าห์เจอจุดนะที่มันอยู่นะครับ เหยื่อไหลตกน้ำปุ๊บงับเลยนะครับ โอ้ พังซะเลยเหยื่อผม เทคนิคการตีหมายรกๆนี้ที่ผมใช้นะผมจะตี โรยลงแล้วเคาะเบาๆนะครับ ค่อยๆเจิกเบาๆนะ ให้มันดิ้นๆเหมือนพวกแมลงตกน้ำนะครับ อันนี้ผมลองมา ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะ แต่วัดไม่เข้านะ ทำเวลานะครับ วันนี้เข้ากะดึกด้วยนะ เร่งเครื่องนิดนึง ตีตามมุมตามซอกตามหลืบนะที่มันมีสิ่ง พวกกิ่งไม้ใบหญ้า ปกคลุมหน่อยนะครับ ค่อยๆเคาะ มีตัวก็น่าจะ โดนบ้างนะ นี่ไงโดน <laughs> ตัวเล็กนะครับ ช่อนนะครับช่อนเล็ก แบบตีตามซุ้มที่ว่า ใบไม้เล็กๆนะครับ มันก็ โอกาสที่มันจะมีตัวซุ่มอยู่สูงนะครับเดี๋ยวปล่อยไปนะครับตัวนี้ วันนี้รถยนต์มานะไม่ได้เตรียมพวกถุงพวกอะไรมาด้วยนะครับ ไป นี่นะครับเหยื่อตัวนี้นะครับอย่างร้ายจริงนะเคาะตาม เศษใบหญ้านะเหมือนแมลงตกน้ำนะครับ ลองดูมุมนี้นะโอ้โห ขึ้นตลิ่งสวยมากนะครับดอกนี้น่าโดนนะ มีตัวมัน งับแน่นอนนะ ติด ตัวเล็กอยู่ในซุ้มแสดงว่าตัวใหญ่น่าจะไม่มีนะถ้าตัวใหญ่อยู่ผมว่าตัวเล็กไม่น่าเข้า นี่ไง โอ้ตัวเล็กอีกแล้ว โอ้โห แรงงัดเจ้าคันนี้มันโหดจริงนะ โอ้มีแต่ไซส์นี้นะ คอกเดียวกันนะผมว่านะ เข้าแก้มนะ ปล่อยน้องไปนะ ไซส์ไม่ใหญ่นะ ถือว่ากัดดีเลยนะวันนี้ 3-4 ตัวแล้วมีแต่ช่อนล้วนเลยนะครับชะโดนี่เงียบนะ เจอเหยื่อทรงแมลงก้ามปูเข้าไปนี่เรียบร้อยนะครับ ช่อนอ่อนประสบการณ์นี้ก็ ไม่ไหวต้องเสียฟอร์ม ใกล้พังแล้วใกล้พังแล้วเดี๋ยวจะหาซื้อมาใช้อยู่นะครับ ขนาดมันน่าโดนช่อนมากนะครับ หางมันพริ้วๆเนี่ย ค่าย เขาเขียนว่า โออะไรเนี่ย USA นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ น่าจะพอกันประมาณนี้นะครับเพราะว่า มีเวลาน้อยนะครับ โดนช่อนมา3ตัว ก็วัดหลุดไปตัวหนึ่ง ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวนะครับในการมา หมายประจำผมนะครับตอนนี้น้ำแห้งนะครับสำหรับใครที่หาหมายปลาช่อน หมายนี้ผมว่าน่าลุ้นเลยนะครับ เหนื่อย ตีแบบรีบๆแบบนี้นี่ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ ก็ยังดีนะที่ได้ตัวนะครับ ชะโดชะเดอไม่รู้ไปอยู่ไหนหมดนะ โอเควันนี้ก็น่าจะพอกันแค่นี้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ